ขณะเดียวกันวันนี้นะคะกกตที่ก็เตรียมที่จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสวที่เหลืออีก 15 จังหวัดค่ะ แม้ว่าการสอบสวนเรื่องร้องเรียนคัดค้านนั้นจะยังไม่แล้วเสร็จค่ะนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเปิดเผยว่ากกตจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาที่เหลืออีก 15 วันในวันนี้ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของกรอบระยะเวลา 30 วันแม้ว่าการสืบสวนสอบสวนคำร้องคำคัดค้านจะยังไม่แล้วเสร็จ แต่ต้องประกาศรับรองผลการเลือกตั้งไปก่อน เนื่องจากมีคำร้อง เรื่องที่เกี่ยวกับผู้ที่ได้รับเลือกตั้งมาด้วยคะแนนสูงสุดถึง 74 เรื่องค่ะ แต่ระยะเวลาที่เหลือเพียง 1 วันนะคะกกตคงไม่สามารถพิจารณาสั่งเพิกถอนสิทธิ์หรือสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้ทัน อย่างไรก็ตามนะคะ หลังการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้วกกตจะเร่งพิจารณาเรื่องร้องเรียนคัดค้านให้แล้วเสร็จให้ได้ภายใน 3 เดือน โดยจะไม่รอจนครบ 1 ปีตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะ วันนี้กกตวันพรุ่งนี้นะคะกกตจะประชุมร่วมกับรัฐบาล เพื่อหารือเกี่ยวกับแนวทางจัดการเลือกตั้งค่ะ ส่วน 15 จังหวัดที่จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสวในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร ชัยภูมิ นครนายก เพชรบูรณ์ แพร่ แม่ฮ่องสอน ระนอง ลพบุรี ลำปาง ลำพูน ศรีสะเกษ สุราษฎร์ธานี หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะซึ่งในเรื่องของนอกจากสวแล้วนะคะสสก่อนหน้านี้นะคะในวันที่
ค่ะ
26 แล้วก็ 27 เมษายนที่ผ่านมาเองนะคะกกต.ด้านบริหารงานเลือกตั้งก็ได้มีการประชุมด้วยเพื่อหาแนวทางนะคะในการจัดการเลือกตั้งสสใหม่ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยเหมือนการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยนะคะเพื่อจะได้ร่วมหาแนวทางในการกำหนดวันเลือกตั้งร่วมกันด้วยนะคะ
ค่ะ